สวัสดีครับ ศูนย์ช่วยเหลือประชาชนเพื่อให้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรม มื้อนี้ได้มีโอกาส ต้อนรับคุณทศพลแก้วพรม อยู่ ตำบลตะกัวทองอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ ได้มาร้องเรียนกับผมว่าถูกตำรวจ จากภูธรจังหวัดชัยภูมิบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดเดี๋ยวค่อยสิให้ทางคุณทศพลหรือเข้มนี่เป็นคนเล่า เรื่องเล่าเป็นมาอย่างไรก็
ก็มีตำรวจชุดไอ้ เป็นชายครับเข้าไปประมาณห้าหกคนนะครับ
อ่าประมาณบ้านอยู่ไสบ้านอยู่ไส
ครับประมาณ บ้านผมครับ
เข้มอ่า
อยู่โสยขมครับโสยขมโสกหอยขมครับ
ฮะ ยังก็
โศกหอยขม
โศก
หอยขม
โศกหอยขม
ครับ
มาหอยไม่หลายติ
ครับ
โศกหอยขม
ครับ
อยู่บ้านโศกหอยขมตำหมู่สองตำบลตะโกทองอำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
นะอาชีพคือเฮ็ดหยังอาชีพ
รับจ้างทั่วไปนะครับ
รับจ้างทั่วไปเมื่อกี้เราให้ฟังว่ามีไก่ตีมีไก่ชนบ่
แมนครับมีไก่ชนครับขายไก่เนี่ยเพาะไก่ขายนะครับ
เพาะไก่เพาะเพาะไก่ตีขาย
ครับ ครับ
รู้สึกว่าสิมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่เรื่องไก่ตีเนาะ
แมนครับผม
เออเป็นไก่สายใด
ก๋อยครับก๋อย
ก๋อย
ครับทุบหลัง
ก๋อยทุบหลังผมบ่รู้เรื่องดอก
ครับ
ก็ฟังก็พ่อเว้ารู้อยู่ไก่รุ่นใหม่นี่มันหลาย
ครับ ครับ
นะเป็นเอาเป็นว่าไก่ก๋อยทุบหลังเคยตีชนะนี่หลายเป็นใด
ก็ ไฟสุดท้ายนี่ไปตีล้านล้านหนึ่งแสนครับ
ล้านหนึ่งแสนเงินเจ้าของตี
ครับ ก็หุ้นส่วนกันครับ
โอ้หุ้นส่วนกัน
ครับหุ้นส่วนกัน
หมายถึงว่ามีร่วมร่วมกันเอามาลง
แมนครับ
แพ้เขาบ่ล่ะ
ชนะครับ
โอ้ตีเออใครอยู่สั่น
ครับ
เออ โอ้ชนะเดี๋ยวเป็นล้านนี่ไม่ธรรมดาแสดงว่าอาชีพ
ครับ
อาชีพคือขึ้นรับจ้างทั่วไปอาชีพเสริมก็คือเพาะพันธุ์ไก่ตีขาย
ครับ ครับผม
เอาผู้ใดสนใจก็ค่อยติดต่อมาหลังไม่ได้หลังจากเราเรื่องเล่าให้จบเอ้าเรื่องเกิดเหตุเมื่อใดบัดนี้
วันที่สิบเก้าครับ
วันที่สิบเก้าเดือนไหน
ไอ
ฮะบ่รู้น้ำแล้วจะมาถามใคร
เดือนนี้แหละครับ
ฮะเออเดือนนี้เดือนพฤษภา
เดือนเนี้ครับ ครับพฤษภาครับ
เออกับปีนี้อีกพร้อมเนาะ
ครับปีนี้ครับ
เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณสี่โมงแลงนะครับ
ประมาณสิบหกนาฬิกาเหตุเกิดที่ไส
แม่นครับ อยู่บ้านผมนะครับ
อยู่บ้าน
ครับ
เอาไหนบอกว่าไปอยู่ที่ไฮมันไง
ก็ผมนั่งฟันหนุ่มมันอยู่บ้านนะครับเดินเดินบ้าน
อ๋อหมายถึงว่าอยู่บริเวณลานบ้านเนี่ย
บ้าน ครับ
กำลังฟันดูกมันคำว่าดูกมันก็คือตัดท่อนพัน
แมนครับ
ท่อนพันเอามีดสับท่อนพันเพื่อจะเอาไปเพาะเอาไปปลูก
ครับผม
อ่าเอาไปปลูก ตอนนั้นเฮ็ดอยู่น้ำกันหลายคนบ่
ประมาณหกเจ็ดคนครับ
ประมาณหกเจ็ดคน
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้านี่
ก็มี ชายกลุ่มหนึ่งครับแต่ว่าบ่ทราบว่าเป็นผู้ใดเขามาหา
ตอนนั้นยังบ่ทราบเขาแสดงตนบ่ว่าเป็นผู้ใด
ครับ บ่แสดงตนครับว่าเป็นผู้ใด
อืม มาแล้วเป็นยังไงบ้านี่
เขามาหาปุ๊บแล้วก็ ถามว่าผู้ใดชื่อเข้มประมาณนะครับครับ
อ่า อ่าตอนนี้มาตอนแรก
กับตอนแรกนะครับตอนแรกครับ
ตอนแรกผู้ใดซื้อเข้ม
ครับ
ปากว่าละบ้านี่
ผมก็ถามว่าเป็นหยังครับ
อืม
ครับตอนนี้เขาก็บ่บอก ครับครับ
บ่บอก
บ่บอกว่าเป็นอิหยัง
อ่าแล้วจังไดบ้านี่
ครับ อันนี้เลยบอกว่า ผมไอ้ เยี่ยวตัวผมไป ครับผมว่าเอาผมผมมีผิดข้อหาหยังผมถามแบบนี้ครับคือบอกหมายศาลเอาอย่างมาคือคือว่านั่นเจ้าเป็นผู้ใดประมาณนี้ครับ
อืม ครับ อืม
เขาก็บอกว่า
อันนี้ชุดแรกนี่ชุดสอง
ชุดแรกครับ
มาครั้งแรก
ครับครั้งแรกนะครับ
เอาไหนบอกว่าครั้งแรกนี่เมื่อกี้นี่มาแล้วก็ว่าว่าเข้มบ่ได้อยู่นี่ก็กลับไปไงสรุปเป็นยังไง
โอ้ย ตอนแรกเขามาเขาเขามาตอนนี้เขา
ฮะ
ไม่รู้ว่าผมเนี่ย คือเข้มเขาเลยกลับไป
สรุปว่าข่อยสิเสียอันแรกหรือเสียอันที่สองเจ้าเว้า
อันแรกครับ
ฮะ
อันแรก
เออ เจ้าก็เว้า เอาข่อยสิพยายามเชื่อว่า
ครับ
สรุปว่ามันเป็นยังไงบัดนี้
เราตอนนี้เขาถามว่าคนชื่อเข้มอยู่บ่มันนะครับครับทั้งที่ยืนอยู่กับผม
อืม ครับ ตอนแรกเลยคนชื่อเข้มอยู่บ่เออเจ้าตอนแรกเจ้าก็เล่าจังซี่นี่
ครับ ครับแม่นครับ
บัดนี้เจ้ารวบรัดตัดตอนเนาะ
ครับผม
เออคือนั่งมัวล่าล่ะพอเอ้ยเอา
มัน ครับ ครับแล้วตอนนี้ผมว่า
บัดนี้พ่อตอนแรกอันนี้เล่าเรื่องเล่าเรื่องตอนแรกอยู่เอาเล่าเรื่องตอนแรกให้ฟังให้
ครับ ตอนแรกเขาขับรถเข้ามาสองคันครับ
เขามาสองขั้น
ครับ มาสองคันแล้วมาถามหาคนชื่อเข้ม
ครับ อ่า
ครับ เราตอนนี้เขาว่าเจ้าชื่อหยังวะ ผมชื่อเข้มครับวะตอนนี้เขาได้ล็อกตัวผมเลย
ตอนแรกเด็เมื่อกี้ว่าตอนแรกที่ได้จบอยู่มาหาถามมา ตอนแรก เขามาจากรอบ
เขามาสองรอบครับ
เอาเล่าตอนแรกให้ฟังรอบแรกมาจังไง
รอบรอบรอบแรกเขาเขามาในบ้านเสร็จปุ๊บ เขามาเหยียบกระมังเหยียบหนึ่งแตกหมดครับผมกับฟันนั่งฟันถูกมันอยู่นั่นแหละแล้วเขากลับออกไปครับ
อ่า อ่า อืม
พอพอครั้งที่สองเขามาอีก เขามาอันนี้เห็นผมยืนอยู่ผมก็นั่งฟันถูกมันอยู่นั่นแหละครับ
อืม
เล่นบ้านผมแหละ นั่งฟันถูกมันเสร็จเขาเขามาหาผมเลยครับเขาถามว่าชื่ออย่างเขาถามแบบนี้
ครับ เออ
ครับผมว่าชื่อเข้ม แล้วเขาก็ล็อกตัวผมตอนนี้ผมถามว่าผมที่ยังผิด ตอนนี้เขาว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันเขาบอกแบบนี้ครับแต่คุยกันอยู่ตรงอื่น
อืม ครับ
บอกครับตอนนี้พ่อผมก็ได้ได้รุ่นมันอยู่เนาะแม่ก็ฟันลูกมันอยู่
ได้ยาอยู่
ได้อย่างมันครับแม่ก็ฟันลูกมันอยู่กับ
บ้านบ้านมันเป็นจังไหนมันอยู่ได้ใกล้ๆกันเลยครับไอ้ที่ปลูกมันบ่
อยู่ในเดินบ้านเลยครับเดินบ้านเลยครับนั่งฟันลูกมันในเดินบ้านแล้วก็ย่อยปลูกนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
ครับ นี่พอเห็นเขา ดึงตัวผมล็อกล็อกที่เอาตัวผมไปพ่อพ่อผมแล่นออกมาจากป่ามันครับแล่นออกมาว่าลูก
ครับ อืม เล่าให้มันตรงกับความจริงได้
ครับความจริงครับ แม่ก็นั่งฟันลูกมันอยู่เนาะ
ครับ
ครับกับคนงานที่คนครับแล้วก็
อืม
พอพ่อถามว่าลูกที่ยังผิดเขาก็บ่บอก
ครับ
ครับบ่บอกที่เอาไปตัวไปคุยกันก่อนประมาณนะครับ
ครับ
แล้วตอนนี้แม่เลยมาดึงตัวบอกลูกพวกนี้ความผิดประมาณนั้น
ก็เลยมีการยื้อแย่ง
ครับยื้อแย่ง
ยื้อแย่งอีกฝั่งหนึ่งเสียเอาตัวไป
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งว่าลูกว่าได้ผิด
ครับ
ที่ดึงเอาตัวไว้
ครับ
อ่า
ครับ
แล้วเกิดเหตุการณ์ชุลมุนกัน
ชุลมุนครับ
แล้วไปยังไงบ้างนี่มีการ
เรา
ทุบโต๊ะ
เขายิงปืนครับ
อ๋อยิงปืนว่ามันทุบโต๊ะเสียงดังๆกันยิงปืนที
ครับประมาณ ครับ ยิงปืนครับประมาณหกเจ็ดนัดเลยครับ
อ๋อเออเออ หกเจ็ดนัดประมาณนั้น
ครับครับยิง
หลายคนอยู่นั้นเห็นบ่
เห็นหมดทุกคนครับ
ได้ยินบ่
ได้ยินทุกคนครับ
บ่มีคนหูหนวก
บ่มีครับ
อ่า
ครับ
แล้วเป็นยังไงยิงปืนละ
ยิงปืนเสร็จแล้วก็พ่อผมก็ ตีแม่ผมครับเวียงแม่แม่ผมล้มครับผลักล้ม
พอพอตัวก็ตีแม่ตัวพ่อเป็นยังเขายังไปตีแม่
บ่ ไอ้บ่แม่นครับไอ้ชายที่ว่าหกเจ็ดคนครับครับผลัก
อ๋อเอ้าคือว่าพ่อตีแม่ครับ
บ่แม่นผลักแม่ผมล้ม
อ๋อ
ผลักล้มเสร็จปุ๊บแล้วก็ตอนนี้พ่อผมก็แล่นมาดึงผมดึงผมออก
อืม
ว่าลูกผมมีความผิด ลูกเฮ็ดผิดอิหยังคือคือเอาไปเจ้าเจ้าเจ้าเป็นผู้ใด
อ่า อ่า
เขาก็บ่ตอบว่าหยัง
มีการสอบถามโต้เถียงกัน
ครับโต้เถียงกัน
อยู่ประมาณนั้นละ
ครับ
เอาหลังจากนั้นละบัดนี้เฮ็ดไดบัด
หลังจากนั้นเขา เขาก็ทืบพ่อเอาตีนเอาเท้าเหยียบคอพ่อไว้ครับ
อืมอืม
ก็เขาใส่กุญแจมือผม
อืม
ครับเอาขึ้นรถไป
อืม
พอถึงกลางทางเสร็จปุ๊บเขาถุงดำคลุมหัวผมถุงดำกับถุงสีขาว
มันเป็นรถอีหยังรถสี่ประตูหรือรถสองประตูหรือรถปิกอัพรถเก๋ง
ไอ้ อีซูที่ประตูสีดำครับ
อีกไปสิเจ้านั่งทางหลังหรือนั่งใน
ครับ นั่งในหน้าเลยครับนั่งหน้า
นั่งหน้า
ครับ
เอาตำรวจนั่งทางหลังที
ตำรวจก็นั่งหน้ากันครับนั่งกับผมมันเป็นที่ประตูครับ
เอามันสี่ประตูมันมีหลังกับหน้าเจ้าสิไปนั่งหน้าคู่คนขับเลยที
โอ้ นั่งหลังครับนั่งหลัง
เนี่ยมึงนึกว่านั่งหน้าพะนะ
นั่งหลัง
อ๋อนั่งเบาะหลัง
เบาะหลังครับเออ
เออนั่งเบาะหลัง
ครับ
นั่งเบาะหลังแต่นั่งทางหน้านั่นแหละ
แน่นครับ
โอ้งง
ครับ
ไม่ต้องงงหรอกเนาะนั่งเบาะหลังแต่ว่านั่งข้างหน้านั่นแหละเออเอาเอา
ครับ
นั่งหน้าสรุปว่านั่งหน้า
นั่งหน้าครับเออนั่งเบาะหลัง
เออ อ่าแต่ว่านั่งเบาะหลัง
ครับ
เออเอาบัดนี้เขาเอาถุงรู้ได้ว่าเป็นถุงดำ
ก็ผมเห็นอยู่ครับผมเห็นตอนที่
ถุงดำเป็นถุงขยะหรือถุงเอียง
เป็นถุงพลาสติกใส่ของครับเป็นถุงสีดำแล้วก็ถุงสีใสๆ
เออเออ
ครับประมาณสี่ห้าถุงนี่แหละครับ
สี่ห้าถุง
ครับ
มันเฮ็ดจังได
เอาคลุมหัวผมครับคลุมหัวแล้วก็เอามือบีบไอ้ไข่ขั้นขั้นทะผมน่ะแล้วก็
เอียงขนาด
ไข่หำครับ
บีบหำหรือค่อย
หำครับไข่หำครับแล้วก็เอา
เออหำ มันบ่ถึงอันสูงขึ้นมาอีกจังหน่อยบ่
บอถือครับผมก็จุกนะครับผมครับ
แม่นบ่เดี๋ยวสรุปว่ามันบีบ
บีบไข่ครับ
บีบหำ
ครับบีบหำครับ
เออ มันบ่ถึงเทิงจังหน่อยได้ติ
ครับถึงไหมครับ <laughs>
เจ็บบ่ล่ะ
เจ็บครับจุกแล้วก็เพราะ
บักใดเป็นผู้บีบ
เสื้อสีน้ำเงินครับผมจำหน้าได้อยู่ครับ
เออจำนาได้อยู่อ่า
ครับน้ำจ่าครับจำหน้าได้ครับ
อ่าเป็นจังไดบัดนี้
แล้วก็เอาคุ้มคุ้มหัวผม
อ่า
หัวให้ผมหายใจไม่ออกครับ
อยู่ในรถคันนั้นนั่งไปจักคน
หนึ่งสองสามสี่คนครับ
นั่งไปสี่คน
ครับ
อายุ ข้างหน้าสอง
ข้างหน้าสองคนหนึ่งสอง
อ่า แถวละเบาะเบาะหลัง
เบาะหลังอีก หนึ่งสองสามผมสี่อีกสองคน
สองคนทั้งหมดนั่งไปหาคน
ครับ นั่งสี่คนครับคือมีผู้ต้องหาอีกคนนึงไม่รู้ว่าจากมาจากไหนนั่งอยู่ในรถ
อ๋อ
ครับ
ผู้ต้องหานั่งอยู่เบาะหลังคือกัน
ครับนั่งเบาะหลังคือกัน
บากมันเอาไอ้ไอ้ถุงดำหุ้มหัวมันนั่งอยู่ทั้งหน้าหรือนั่งอยู่ทั้งหลัง
นั่งอยู่ตอนแรกเขาให้ผู้ต้องหาอีกคนนึงน่ะลงไปขึ้นรถคันอื่น
เออ
ครับแล้วไอ้คนที่ว่านั่งอยู่ข้างหน้าน่ะมานั่งข้างผม
เออ
ครับแล้วก็เอาถุงดำอยู่ไอ้หลังเบาะครับหลังเบาะคนขับน่ะ
อืมอืม
ยกออกมาแล้วคลุมหัวผม
บัดนี้สรุปว่ารถคันนี้นั่งสี่คน
สี่คนครับ
เจ้างงว่าเจ้าเว้า
งงครับ
เอาเจ้าก็งง ไปงงว่าเจ้าคนแหละ เออเจ้าก็งงแล้วเนาะ
ครับ
สรุปว่านั่งแค่คน
หนึ่งสองเพราะไอ้ผู้
เอาอันนี้นี่มือเฮานี่เอาหน้าหน้าหน้าเบิ่งด้วยจะคน
หนึ่งสองสี่คนครับ
เออสี่คนเออนั่งสี่คน
ครับ
นั่งสี่คน
ครับ
มันก็เอาถุงที่อยู่อยู่เบาะ
ครับ
เอามาคุ้มเลย
ผมครับ
มันบอกว่าว่ามันจะเอาคุ้มเพราะอีหยัง
ให้ผมแบบยอมรับนี่
เดี๋ยวไอ้ตอนเห็นมันเอาคุ้มเจ้าคือบ่เงือกหน้าหนี
เจอล็อกกุญแจมือครับเรา
คอยบ่ได้ถามว่ามันล็อกกุญแจเมื่อใดอันมันล็อกเจ้าก็เงือกหน้าหนีตัว
เลิกไปเลยครับเพราะว่าอีกคนนึงเขาเอาขาคัดผมไว้นั่งอยู่ข้างกันครับแล้วอีกคนนึงนั่งอยู่ฝั่งนี้เขาก็คัดขาผมไว้แล้วก็เอาถุงใส่หัวผมเลย
ตี ตี เอาคัดเอาขาคัดไปนะ
ครับผมนี่นะครับแล้วก็ล็อกตัวผมไว้ครับ
อืม เออ
เสร็จผมผมเสร็จปุ๊บตอนนี้ผม
อืมเชือกคือเป็นห้อยนั่นแหละ
ครับ ผมบอกว่าผมผมไม่ได้เฮ็ดอย่างผิดครับ
อืม
ผมบอกเขา
อ่า
ครับตอนนี้เขา
มามาดิมัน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 เอาคุ้มแจ็คสัน
ประมาณสามสี่สั้นครับ
มันยังมีอยู่บ่
ครับ
แม่นบ่
แม่นไหมครับมีครับ
เอาสามสี่สั้นคุ้มคุ้มแล้วมันเฮ็ดจังไดบ่นี่
ผมเสร็จแล้วก็บีบบีบ
มันมันเอาเอาเชือกมัดมัด
เรียกไม่แบบให้
มัดถุงเลยบ่
ตอนที่ว่าผมเสร็จปุ๊บผมก็มองไม่เห็นอย่างครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าเป็นเชือกนะครับ
อืม
ที่มัด
มัดถุงเข้าไปเลย
ครับมัดไม่ให้หายใจ
มัดดึงแห้งครับ
แห้งครับแห้งจนผมดิ้นจนแบบเกือบตายครับ
ตอนมันลูบไข่เจ้ามันลูบตอนไหน
มันพร้อมกันครับจับพร้อมกันเลย
ทึก ทึกลูบไข่
ถึงลูกไข่ถึง
แข็งบ่
บัวแข็งครับเจ็บอยู่ครับครับ
เอาแต่เออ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 
ครับ
มานี่กันมันโดนมาวันไหนมันค่อยเอาออก
ก็ขับรถไปเรื่อยๆประมาณ เกือบเกือบสิบนาทีอะไรมั้งครับเฮ็ดไปไง
ครับ เฮ็ดอยุ่งสั้นหลายรอบ
ครับ หลายรอบครับ จนให้ผมแบบ ผมว่าผมบ่มีหยังผมบ่มีหยังครับตอนนี้เขาว่า
มันถามอีหยังในระหว่างที่นั้นมึงสิรับมึงสิสารภาพมึงสิเป็นยังไง
แม่นครับสารสารภาพแล้วนะครับ ผมก็ว่าบ่มี
ฮะ
ผมบ่มีครับ ผมบ่ได้เฮ็ด ผมบ่เคยเฮ็ดเรื่องแบบนี้จักทีครับ เกิดมาครับ
เออ มันให้รับว่าเฮา
ให้ให้รับว่า ไอ้คือ ไอ้นั่นเอาเอามาให้ผมตั้งแต่
ยา
ครับยาครับ
เอออันนี้เฮาบ่ต้องเว้าดอกเฮาเว้าแต่เรื่องมันซ้อม
ครับนั่นแหละ
อันนั้นอันนั้นเป็นอ่า อ่าเรื่องของที่อยู่ในคดีเป็นเป็นหลักฐานพยานสำคัญในคดีเดี๋ยวมันสิของเฮาสิพลาดไป
ครับ
เนาะเอาแต่เรื่องว่าเอาละบัดนี้ประมาณสิบนาทีเฮ็ดจังได
ครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับเฮ็ดไปจนให้ผมแบบยอมครับยอมครับ
ย่อมไป
แล้วตอนนี้ผมเอ่ยปากขึ้นอย่างมึงบอกว่ามึงอย่าเว้าบอกกูบ่ถามมึงอย่าเว้า
อืมผู้ใดเป็นบัดใดเว้า
มึงก็ใส่ผมพัว บักไอ้ที่ว่าคนยิงปืนที่บ้านผมนะผมจำได้อยู่ครับคนเนี้ยครับ
เออ มันก็ปัวเลยปัวใสๆ
พัวเลยครับ อย่าพูดใส่หัวครับ
บ่เจ็บ
บ่เจ็บครับ
แต่ยังคือบ่เจ็บอ่ะตีคอยมันหยอกติ
ก็ <laughs>
สรุปเจ็บหรือบ่เจ็บ
เจ็บเจ็บครับ เจ็บเจ็บอยู่ครับ
เนี่ยว่าหนึ่งคือว่าบ่เจ็บ เจ็บอยู่
เจ็บครับ เจ็บครับ
อ๋อเจ็บ
ครับไป
บาดนี้อ่าเฮ็ดอยู่จักรอบเฮ็ดแบบนี้
เฮ็ดอยู่ประมาณสองรอบสองรอบนะครับสองสามรอบนี่ครับ
อืม
ครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปถึงตึกข้างๆข้างหลังไอ้โรงพักชัยภูมินะครับ
พอไปถึงโรงพักชัยภูมิ
ครับ
เออไปไปไหน
แล้วตอนนี้เขาก็ ให้ผม ยอมรับอีกตอนนี้ผมว่าผมบ่ได้เฮ็ดอิหยัง เขายี่ซ้อมผมเลยนะครับนั่งเจ็ดคนอยู่อยู่ในห้องแล้วตอนนี้เขาบอกเขาบอกว่าโซฟาที่มึงนั่งอยู่น่ะตายหาคนหรอกมึงคนที่หกเขาบอกแบบนี้ครับแล้วตอนนี้ผมไม่คิด
อืม ย่านมาปะนี่
ย่านครับย่าน
ย่านอยู่บ่
ย่านมันเห็นลูกหน้าเมียนะครับ
โอ้ยมีเมียไอ้คนน่ะ
มีอยู่ครับ
เอ้ามีจำนวนหนึ่ง
ครับประมาณนึงครับ
อ๋ออ๋อเอา
ย่านแล้วตอนนี้ผมเลย คิดคิดขึ้นมาเอ้ยถ้าบ่เฮ็ดอย่างอย่างหนึ่งกูตายแท้
อืม
ครับ ผมเลย
คิดว่าในใจ
ครับเลยบอกเขาว่า
อันนี้เป็นเรื่องเล่าที่เข้มมาเล่าให้ผมฟัง แล้วผมก็ ได้นำออกอากาศถ่ายทอดสดไปแล้ว ต่อมา หลังจาก ที่ได้เข้าไปซอยเหลือเข้มเบื้องต้น พร้อมกับทนายอานนท์เชื่อสัตบงกฎ การซอยนี้คือนั่นหมายความว่าเข้มเขาจ้างทนายของเขาเอง แต่ว่าผมเนี่ยเพียงแต่ไป ซอยเหลือในเรื่องเล่าต่างๆ ที่ ที่เกี่ยวกับเข้มให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับเข้ม จนต่อมาศาลชั้นต้น มีคำพิพากษา
อ่ะพร้อมหรือยังครับพร้อมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พยาบาลนะฮะว่าถูกตำรวจซ้อมเขาก็อ้างเนาะอ้างว่าถูกตำรวจซ้อมถูกบังคับถูกอะไร นะฮะตรงนี้ก็เป็นเครื่องสะท้อนให้อีกหลายๆคนได้อ่ารู้นะฮะว่าในกรณีว่ามันเกิดอย่างเงี้ยกับทางเรา
ค่ะ
และครอบครัว
อืม
นะฮะก็ไม่อยากที่จะให้ท้อถอย นะครับบางครั้งถึงว่าจะได้รับการปฏิบัติคือ
อืม
โดยเจ้าหน้าที่นะครับแต่บางครั้งนี่ศาลท่านก็ไม่ใช่ว่าจะเชื่อเจ้าหน้าที่หมด
ค่ะ
ท่านก็มองอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้าน
ค่ะ
นะฮะบางครั้งว่ามันจริงอยู่ว่าน้ำหนักของเจ้าหน้าที่เขาน้ำหนักดีแหละศาลเชื่อเป็นเบื้องต้น
ค่ะ
แต่บางครั้งถ้าให้ฟัง แต่วันนี้ก็คือศาลอ่านคำพิพากษาแล้วล่ะนะฮะก็พิพากษาว่ายังไงฮะ
ยกฟ้องครับ
ยกฟ้องศาลไม่เชื่อว่าเราทำผิด
ครับ ครับ
นะฮะเจ้าหน้าที่เบิกความยืนยัน
ค่ะ
ว่าเข้มซื้อยาจริงฉันให้การสอบสวนรับสารภาพ
ค่ะ
นะฮะแต่มันเกิดอะไรขึ้นวันนี้ศาลพิพากษายกฟ้องยกฟ้อง พิพากษายกฟ้องเลยนะฮะขาดเลยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะเท้าความความเป็นมาเพื่อให้เราเป็นอุทาหรณ์ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมชนะเจ้าหน้าที่ได้ แล้วก็เจ้าเจ้าหน้าที่ชุดนี้เสียวสันหลังเลยนะฮะที่จะถูกเล่นงานกลับ นะฮะก็คืออยากให้เป็นอุทาหรณ์อีกหลายๆคนว่าเมื่อเกิดเหตุลักษณะอย่างนี้แล้วเนี่ย เราหมดหวังสิ้นหวังไหมหรือเราต้องต่อสู้ต่อไป แล้วทางที่ศาลเราเมตตาเนี่ยท่านมองไปยังไง ใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ
ว่าศาลท่านมองมุมไหนมองยังไง ก็ตรงนี้พี่น้องเราวันนี้มาแต่เช้าเต็มมาให้กำลังใจนะฮะ
ค่ะ
ศาลเพิ่งอ่านคำพิพากษาเสร็จสดๆเลยนะฮะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องนี้เดี๋ยวผมเท้าความนิดนึงนะฮะเพราะหลายคนอาจจะยังไม่ได้ติดตามเรื่องนะฮะที่ผมบอกเมื่อกี้มีการถูกจับกุมนะฮะถูกนำไป ขยายผลนะฮะกลับมาได้รับบาดแผลเยอะชั้นสอบสวน
ค่ะ
ทางตำรวจแจ้งว่าให้การรับสารภาพมีการบันทึกเทปด้วยนะฮะบันทึกเทปตอนสอบสวนแล้วมึงจะรับไม่รับรับสารภาพครับทุกอย่างโอ้โหแบบน่ากลัวนะ
ค่ะ ค่ะ
คำให้การรับสารภาพบันทึกเทปด้วยบอกว่าให้การรับสารภาพ นะฮะส่งสารด้วยว่าให้การรับสารภาพโดยไม่มีการบังคับขู่เจ็บนะฮะแต่ในช่วงเกิดเหตุที่แรกคือเข้มมีการ ถูกทำร้ายก็ไปตรวจร่างกาย
ทุกข้อกล่าวหา
อ่าปฏิเสธมีการถูกทำร้ายนะฮะ ครับ ก็ มีผลใบรับรองแพทย์หลังจากเกิดเหตุต้องใบตรวจรับรองผลทันทีว่าคุณบาดเจ็บจริง
ค่ะ
นะฮะร่องรอยบาดแผลต้องทำประวัติไว้นะอีกหลายๆคนที่ ถูกเจ้าหน้าที่เขาควบคุมตัวถูกจับถูกค้น พยานหลักฐานสำคัญนะฮะสติ
ค่ะ อืมอืมต้องเสียให้ดี
ตั้งสติให้ดี นะฮะ เหตุการณ์ตรงนี้เดี๋ยวผมให้ทาง พ่อแม่พูดสักนิดนึงนะฮะว่ามันเป็นมายังไงฮะในช่วงนั้นเนาะฟังฟังจากปากพ่อแม่เขาด้วยดีกว่าเนาะบางทีทนายอานนท์พูดบางทีจะไม่รู้ อ่าครับอ่าคุณแม่เชิญทางนี้นิดนึงหน่อย มันมันเป็นยังไงครับคุณแม่คุณพ่อในตอนแรกๆนะฮะ วันดีคืนดีเราอยู่ยังไง
ก็ อ๋อ ทำมัน
กำลังจ้างคนงานมาสับต้นมันเพื่อจะนำไปปลูก
ครับ ครับ
ค่ะ พออยู่มาได้สักประมาณบ่ายสามก็มีไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนเป็นชายฉกรรจ์หกเจ็ดคนน่ะ
ครับ ครับ ครับ
มาก็มาเหยียบกระมังถังแตกหมดเลยอ่าก็เลยเออบุกเข้ามาในบ้าน
ครับบุกเข้ามาในบ้านเลยใช่ไหมฮะ
ขี่รถขี่รถ
เลย
ครับ
โดยขี่รถเหยียบกระมังแตกโดยไม่บอกว่ามาจากไหน
ครับ
อามาก็มาถามหาชื่อลูกชายก็บอกว่าผมนี่แหละชื่ออย่างเงี้ย
ครับ
ชื่อเข้มคนไหนผม
ครับ
ก็เลยจับกุมไปเลย
ครับ
คุมยิงปืนแปดนัดที่บ้าน
ครับ
อ่า ยิงปืนแปดนัดที่บ้านล็อกตัวขึ้นรถหายไปเลยแล้วไม่บอกพ่อแม่ว่าเอาไปไหนไม่เคยบอกไม่เคยกล่าว
เข้าล็อกตัวเอาขึ้นรถหายไปเลย ครับ ครับ
คืนต้องไปนำหาลูกใช่
ตอนนั้นลูกชายผมก็ทำงานอยู่เช่นเขาก็ทำงาน
ครับ
ตัดตัดตัดต้นมาตัด
ครับ ตอนนั้นก็ ขณะกำลังทำงานอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไม่คาดฝันเลยเนาะ
ใช่
โดนเข้ามามันฟ้าผ่าแรงเลย
จ้าจ้าจ้า
ครับผม
เปี้ยงป้างเลยจับเอาลูกไปกล่าวหาว่าทำผิดใช่ไหมฮะเป็นใครใครก็ช็อกนะ
เออจับเอาลูกไป ช็อกนะคะเป็นอ่า
ทำงานปลูกมันสับมันอยู่นะจับล็อกคอขึ้นรถเลย
พ่อเป็นแม่
ครับ
นะฮะ
นะคะแทบเป็นลมแล้วแหละ
ผมเองก็
ครับ
ทำรุ่นมันอยู่ข้างบ้านก็แบกจกมาครับ
ครับ ครับ ครับ
แบกจกมามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็มีคนหนึ่งนะครับไม่รู้เป็นเจ้าหน้าที่
ครับ ครับ
ตอนนั้นผมไม่รู้
อันนี้ที่ผมให้ฟังนี่คือเป็นเรื่องจริงเลยให้ฟังเป็น
ผมไม่รู้ว่าเป็นเจ้า
เรื่องจริง
อุทาหรณ์นะครับ
หน้าที่ก็บอกให้ผมวางจก
ค่ะเรื่องจริงที่บ้านนั่นแหละค่ะ
ครับ
แต่ผมยังไม่วางยังไม่วางจกอะเนาะ
ครับ
เขาก็ไม่ตีจกผมก็
ครับ
บอกไปแล้วมีตำรวจมาจับมือผมให้หลังแล้วก็
ครับ
ถามตอนนั้น
เอาหัวผมเอาหน้าก็ออก
อ่าล็อก
รถยินแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเต็มตัว
เดี๋ยวเต็มตัวค่ะโดนทุบค่ะโดนทุบแล้วก็ใช้ที่ลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าใช้ถุงดำคลุมหัวแล้วก็มีไผ่เชือกรัดคอ
เขียวเต็มตัว ครับ
ให้รับสารภาพค่ะ
นะ
เนี่ยที่เขาทำค่ะ
เดี๋ยวผมถาม
ค่ะ
ผมถามเจ้าตัวเขาหน่อย
ครับ
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคืนนั้น
ก็
โดนตีนโดนหมัดเขายังไงครับ
ทุกอย่างครับทั้งหมัดทั้งเข่า
คืออีหยังเนี่ย
หรือต่อยครับเชือกรัดคอ
ใช่ไหม
ครับแล้วก็
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เอ๊ะ
มีไผ่
ตอนนั้นเราบอกไหมว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องไม่อะไร
ก็ครับครับ
บอกอยู่ใช่ไหม
ครับแต่เขาไม่ยอม
ทีแรกเขาทำยังไงเอาขึ้นรถไปอะออกจากบ้านไปเขาทำยังไงลองเล่าหน่อยบางหลายๆคนอยากรู้ให้
ขึ้นรถ
อืมอืม
ครับ
กูโดนเอาขึ้นรถกูจะถูกอะไรบ้างวิธี
เออเออใช่
ตอนนั้นผมสอบครับ
การสอบสวนเขาสอบยังไง
อืม
เข้มลองเล่าหน่อย
ครับเอาขึ้นรถมาแล้วถึงกลางทาง
อืม
ครับ
ครับแล้วก็ เอาถุง
ครับ
ดำคลุมหัว
ครับ
แล้วก็เชือกรัดคอ
ครับ
ครับให้สารภาพ
เอาถุงคลุมเลยเหรอเฮ้ยมันจะหายใจออกเหรอ
คลุมครับ หายไม่ออกครับ
ใช่ไหม
หายใจไม่ออกมองไม่เห็น
แล้วเชือกนี่มัดปากถุงอย่างนี้เหรอ
ครับ รู้สึกว่าคล้ายๆเชือกมันลอยครับ
ใช่ไหม
หายใจไม่ออก
ไอตอนที่แม่ไปเห็นว่ามีรอยเชือกตรงนี้จริงไหม
ครับ
ใช่
จริงครับ
เป็นรอยเลยใช่
เป็น
อ่า
ไหมฮะ
รอยครับ
ตรงตรงนี้เขียวเขียวเขียวหมดเลยล่ะเป็นแผลรอยขวดรอยรอยหมัดน่ะคือเขียวน่ะ
ครับ
สรุปคือมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเราช่วยเหลือตัวเองยังไงเพื่อเป็นอุทาหรณ์อีกหลายๆคนเวลา เวลากูโดนเอาขึ้นรถกูถูกปีน ถูกมัด ถูกถุงมัดหัว เอาถุงคลุมแล้วเอาเชือกรัดคอ มึงจะรับไม่รับรอบหนึ่งปฏิเสธโดนรอบสองโดนรอบสามโดนรอบสี่ สุดท้ายผมให้การรับสารภาพเดี๋ยวมารอดูคำตัดสินนะครับว่าศาลตัดสินว่ายังไงเอาต่อก่อนเข้มกำลังมัน
ครับ ครับ
ยังไม่ตายใช่ไหมครับตอนนั้นเขาเอาไปไหนรู้ไหมฮะ
ไม่ตายครับไม่ตายครับ ไม่รู้ครับ
เอาไปลงเชือดไหม
ครับ เอาไปเป็นห้องสี่เหลี่ยมห้องหนึ่งครับ
เอาไปห้องสี่เหลี่ยมลืมตาขึ้นมาเป็นห้องสี่เหลี่ยม
ครับ ไม่ใช่ครับ
อันนี้เราจะไม่เอ่ยชื่อใครนะ
ครับ
อ่าเอาลืมตาขึ้นมาเป็นห้องสี่เหลี่ยมเกิดอะไรขึ้นครับ
แล้วก็
เขาเอาน้ำมาเสิร์ฟเอาขนมปังออเดิร์ฟมาเสิร์ฟไหมฮะ
ไม่ให้กินครับขอสูบบุหรี่ก็ไม่ให้สูบ
ไม่สูบบุหรี่ก็ไม่ให้นะฮะไม่ถูกตีนก็บุญแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ รอน้ำ ครับครับ
ตอนนั้นให้นั่งไหม
ตอนที่เขาเข้าห้องตึกครับ
ใช่ฮะไปถึงห้องสี่เหลี่ยม
นั่ง นั่งอยู่กับพื้นครับ
เขาให้นั่งพื้น
ครับ
เสื้อถอดไหม
เชือกไม่ถอดครับ
ใส่กุญแจมือตลอดไหม
ใส่ตลอดครับ
กุญแจมือไขว้หลัง
ครับ
พี่เคยเห็นเวลาเขาปราบจลาจลเขาจะให้ถอดเสื้อแล้วนั่งก้มหัวใช่ไหมฮะ กุญแจมือล็อกไขว้หลังกดหัวลง ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหแบบเหมือนนักโทษเลยนะเห็นแล้วแบบสยดสยองตอนนั้นพ่อแม่ตามไม่เจอ
อืม ใช่
ตามไม่เจอครับ
ครอบครัวตามไม่เจอเจ้าหน้าที่เอาขึ้นรถมาระหว่างทางถูกทุบถูกมัดหัวถูกรัดเชือก นะฮะ หลังจากนั้นมาโผล่อีกทีห้องสี่เหลี่ยมใส่กุญแจมือกดหัวลงที่ห้องห้องหนึ่ง นะฮะ คุณสมพงษ์สวัสดีครับ ผู้บริสุทธิ์มักจะพูดความจริงครับ มันหนีตายครับมันหนีตายนะฮะตรงนี้เป็นอุทาหรณ์อีกหลายๆคนนะครับเวลาเกิดความผิดพลาดในระบบการสอบสวน นะฮะเราจะมีความยุติธรรมเหลืออยู่จริงไหม อันนี้คือเราเอามาพูดให้เป็นอุทาหรณ์นะฮะก็ต้องขอบคุณทางน้องเขาด้วย ตอนแรกบอกน้องจะออกไหมเดี๋ยวเขาจะกล่าวหาเราอย่างนั้นอย่างนี้นะน้องบอกไม่เป็นไรพี่พูดไปเลย กับอีกหลายๆคน นะฮะว่าเกิดเขาโดนตามมาผมสงสารครอบครัวนี้มันตกนรกมาหลายเดือน
ใช่ใช่ค่ะ
มันตกนรกมาหลายเดือนพ่อแม่ หมดที่หมดทางนะฮะวิ่งเต้นไปร้องเรียนไปขอความเป็นธรรมมาหมดแล้ว
อืมใช่
ครับ
อ่าอ่า
นะฮะขอความเป็นธรรมมาหมดจริงๆนะฮะไม่รู้จะไปไหนแล้ว
ค่ะค่ะ
เวลาไปพูดเขาก็หาแต่ว่าเราเป็นผู้ต้องหาปากแหก
ค่ะ
นะฮะอ้างแก้ตัวนะฮะเอาต่อเข้มกำลังมัน
ครับ ครับ
ไปถึงห้องสี่เหลี่ยมเป็นยังไง
ก็
ทำให้รับนะครับทำทำทุกอย่างครับตีครับทำทุกอย่างทำทุกอย่างให้รับ
เขาตีเราอีกไหม ทำยังไงฮะตียังไง
ก็ต่อยต่อยหัวต่อยอก
ต่อยเลยเหรอ
ครับ
ต่อยเข้าตรงไหนฮะ
ตรงนี้ครับตรงเนี้ย
ต่อยเข้าหมับต่อยหน้าอก
ครับครับ
ไม่โดนโหนกแก้มไม่โดนเบ้าตา
ไม่ทำหน้าครับ
เฮ้ยมันก็ไม่เป็นแผลสิ
ครับ
โอ้นะ
ครับฉลาดครับ
อ่าอ่าแล้วเป็นยังไงต่อยอยู่นานไหม็
ครับ ก ก็ต่อยสุภาพหนึ่งก็ทีนี้เขาพูดว่า ถ้ามึง มึงพูดยังไงก็ได้คือให้มีส่วนร่วมกับไอ้เนี่ยถ้ามึงไม่ถ้ามึงไม่พูดตาย
ครับ ครับ
ครับ ผมก็กลัวผมก็ไปตามน้ำผมก็ไปเรียก
อ่ากลัว กลัวตายอยู่เหรอฮะ
กลัวครับ
อ้าวเหรอ
เจอหลายรอบพูดครับ
นี่ว่าไม่กลัวโอ้ไอ้ออกกล้องบอกไม่กลัวตายนะ กลัวตาย
ครับ
รับ
ตาย
ครับ
เห็นว่าตอนสอบสวนมีการถ่ายภาพขณะสอบสวนด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ
หลังจากถูกตีนเขาจนน่วมแล้วก็มีการมาบันทึกว่าให้การรับสารภาพโดยบริสุทธิ์ใจยินยอม
ครับ
เจ้าหน้าที่ไม่มีการบังคับขู่เข็น หลังจากถูกตีนเขาจนน่วมแล้วฮะแต่ไม่มีรอยแผลแตก โหนกแก้มไม่มีหน้าผากไม่มีต่อยเข้าขมับ
ครับ ครับ
ต่อยเข้าลำตัว
มีตรงมีตรงทับตัวตัวมี
ลำตัวช้ำเลยใช่ไหม
ครับครับ
ตัวมีเชือกรัดคอรอย
ครับ
อ่า
แผลที่รอยสัก
แม่พอพอแม่มาถึงก็บอกแม่ผมโดนซ้อมแม่เขาบอก
ครับ
พูดเขาบอกผมจะพูดโกง
เดี๋ยว เอาให้จบก่อนนะฮะ
ครับ
โดนอยู่นานไปถึงช่วงไหนยังไงครับแล้วใครติดตามแม่มาได้เหมือนแม่พามาโปรด
ก็ เออ
ตอนนั้นดึกหรือยัง
ก็ดึกดึกครับดึกตอนที่เขาผมขอโทรหาแม่เขาบอกเขาบอกว่ายังไม่ต้องโทร
ครับ
ทำเดี๋ยวทำเรื่องให้เสร็จก่อนค่อยโทร
ขอโทรหาแม่หวาดกลัวนะฮะเขาก็บอกมึงไม่ต้องโทร
ไม่โทรครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรให้เองแบบสอบก่อนให้เสร็จก่อน
ครับ แล้วเป็นไงฮะจนไปถึงกี่โมงโดนอยู่กี่โมง
สี่ห้าทุ่มครับห้าทุ่มเดี๋ยวหกทุ่มหกทุ่มโทรหาแม่ช่วงห้าทุ่ม หกทุ่มค่อยโทรหาแม่แม่มาหา
ครับ
มาหา ประมาณตีหนึ่ง
ครับ ครับ
ครับตีหนึ่งแล้วก็ทุ่มกว่า
แม่มาหาประมาณตีหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ มาถึงตีหนึ่ง
มาถึงตีหนึ่ง
ครับ
เห็นหน้าแม่เป็นยังไงบ้าง
ร้องไห้ครับ
กูรอดตายแล้วฮะ
<laughs> รอดตาย
กูรอดตายน้ำตาไหลอาบแก้ม
ครับ
อีแม่ เห็นแม่ เห็นแม่เหมือนแม่พามาโปรดนะฮะรอดตาย
ครับ บังคับทุกอย่างครับบังคับไม่เสร็จจะมีเอกสารนะครับ
ครับ
ครับผมบอก
เซ็นเอกสารครบเรียบร้อยสอบสวนเสร็จทุกขั้นตอนนะฮะถึงโทรบอกแม่
ครับ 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 ใช่ครับ
ครับอันนี้เราไม่เอ่ยนะว่าเป็นใครยังไงอันนี้เราก็ค่อยไปว่ากันในกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
ครับ
นะฮะบางคนก็จะอาจว่าเราโกหกบ้างแก้ตัวบ้างไม่เป็นไร เราไม่ได้โลกสวยเราเล่าไปตามเรื่องเรา
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของทางน้องเข้มเขา แต่ส่วนเจ้าหน้าที่เขาจะอ้างว่าเราแต่งเรื่องยังไงก็ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ
นะฮะเพราะเราไม่ได้กล่าวถึงใครอยู่แล้ว นะอันนี้มาเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้อีกหลายๆคน ทีนี้หลังจากแม่มาทำยังไงครับหาวิธีช่วยลูกยังไงที่จะรอดจากการถูกบังคับในครั้งนี้ได้นะฮะ ต้องทำยังไงฮะ แม่เข้าไปทำยังไงฮะทีแรก
ตอนแม่มาถึงเขาก็บอก ไม่ไม่พอมาถึงตรงที่เขาเอาลูกชายมาเนาะ
ครับ
เขาก็ ให้เข้าไปในห้องของหัวหน้าเขาน่ะ
ครับ
เข้าไปในห้องเขาปิดประตูแล้วเขาก็บอกว่า อ่าหัวหน้ามันไม่ยอมเซ็นนะไอ้เข้มน่ะเมื่อเขานั่งเฉย
ครับ
เขาบอกว่าเอาเรื่องแค่นี้มึงทำให้มันเซ็นไม่ได้มึงจะเอายังไงบอก
ครับ
เขาไม่เซ็นครับสามรอบสี่รอบพอดีแม่นั่งในห้องเขาหัวหน้าเขาหน่อย
ครับ ครับ
แม่ก็บอกว่าไหนถ้าจะเซ็นให้แม่อ่านก่อนได้ไหม
ครับ
มันก็ไม่ให้อ่านมันก็เฉย
ครับ
มันก็ว่ามึงจะเซ็นไม่เซ็นเขาบอก เขาบอกก็เห็นแม่ไปมันลืมแม่ก็เคยบอกพูดว่าหยิบ หยิบหนีไปว่าจะไปเซ็น
ครับ
แม่มาแล้วมันก็กลัว
ครับ
บอกลูก เขาก็เลยบังคับไม่ได้อ่ะก็เลยม
อ่าแต่ผมดูคำให้การตำรวจมีการถูกตีนถูกหมัด
ี
มันบางครั้งนะฮะชาวบ้านถ้าเกิดคุณพลาด ถูกใส่ร้ายนะฮะ
อ่าค่ะ
หรือว่าเป็นการซัดทอดจากบุคคลซึ่งไม่ชอบขี้หน้ากัน ตรงนี้เขาจะทำยังไง นะฮะเขาจะทำยังไง พี่คนค้นคนจริงใจสวัสดีนะครับ คุณสมพงศ์สวัสดีครับ